ต้องเดินไปเหรอลี่
วาร์ปไปมันจะมีข้างๆอ่ะพี่เสาวาร์ปอ่ะ
เห็นแหละ
อยู่ข้างๆอ่า
แต่ก็ต้องเดินเข้าไปข้างในเหรอ
ทำเควีดีไว้ค่ะ
ทำ เค วี ดี ไว้ โอเค ไป ว่างหรือเปล่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ว่างหรือเปล่าน้องถาม เอ้าแล้ว แล้วไปยังไง แล้วเสาอยู่ตึก
หนูยิงไม่ได้ค่ะ
ขึ้นลิฟต์
หนูยิงไม่ได้ค่ะ ทำไมอ่ะ
ไปกันเลยดันนั้น
โอเค ดันอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลยอ่ะ แล้วลี่ก็ไว้ใจให้พี่พามาได้ยังไงอ่ะ แล้วลี่ไว้ใจได้ยังไงเนี่ยนะพี่หลงอยู่เนี่ยลี่
<chuckles>
ลี่พี่ไม่รู้จริง
มันจะมันจะมีลิฟต์ป่ะพี่ขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เชียร์
เออเห็นลิฟต์แล้ว
โอเค
เชียร์ อยู่เป็นแรงเชียร์ให้ใช่ไหมอ่าโอเคเห็นแล้ว เชียร์นี่คือ ค่อยๆพูดนะ อย่าพูดแรงนะ เดี๋ยวเป็นอีกคำหนึ่ง
ใครรับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ยังค่ะ เอ้า ยังไม่รับอะไรค่ะ
อยากได้เปียโนครับ
เอ้ยใช่ บ้านเค้ก บ้านเค้กไม่มีเปียโน คน คนทำเปียโนออกไปแล้ว ออกเซิร์ฟไปแล้ว เอาเปียโนหนึ่งหลังครับผม ใครรับอะไรเพิ่มไหมครับ หา หาคนแบกก่อน คุณเซนนี่แหละแบกแหละ ขึ้นลิฟต์มาแล้วยังไงต่อลี่
พี่ก็เดินไปข้างหน้านิดนึงเลี้ยวขวา
อือหือ อันไหนคือหน้า อันไหนคือหลังวะ
ขึ้นจากลิฟต์มาใช่ไหม
อือหือ
ก็ตรงไปนิดนึงแล้วก็เลี้ยวขวา
โอเค
อีกอีกอีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
<laughs> โอ้ย ลงไปแล้ว เนี่ย เลี้ยวจริงนะน่ะ แล้วพี่เลี้ยวจริงนะ อุ้ยอีหยุมมา อย่ามาใกล้ฉันนะ
กว่าจะไปถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า
<laughs> เฮ้ยจะหยุมหยุม
พี่เค้กปิด permit หนู
หยุมวายวายปิด permit ฮะ permit
ปิดบ้านเหรอ
permit เหรอ เดี๋ยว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 ปิดเหรอ
ทำยังไงอีกทีนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงก็วันนั้นเราบอกใช่ไหมว่าอย่าเปิดมั่ว นี่เลยนั่งปิดหมดเลย เอ้ย โดนสองรอบอ่ะ ดูดิ เออบ่ได้ไปเนี่ยบ่ได้ไปเนี่ยอย่างละลี่ ไม่ควรให้พี่มาเปิดจริงๆ
<laughs> สู้ๆผมไม่รีบแล้วมันจูงมือไม่ได้เหรอ
มันชุบไปแล้วรอบนึงไง